แข่งจบแต่ เอฟ ซี ไม่จบพี่น้องนะคะเรื่องหยังว่าติสำหรับทางด้านคุณอ๊อฟสุรพลที่ว่าตอนนี้ได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยพี่น้องเพิ่นได้เป็นแชมป์แล้วแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นบ่จบนะคะเพิ่นพากันคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะคุณอ๊อฟสุรพลเหมาะสมแล้วหรือกับการเป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทย ฟลุกหรือเปล่า ฟลุกที่ว่าไปอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอยู่ในทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือเปล่าเลยทำให้คะแนนโหวตเยอะนะคะก็เลยได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยเพิ่นพากันว่าเหมาะสมแล้วหรือที่ได้รับตำแหน่งนี้ไปพี่น้องเป็นจั่งใดบัดนี้พอตั้งแต่นะคะกระแสนี้นะคะฮือฮาไปถึงหูของทางด้านคุณพ่อดาบสแห่งวงประถมบันเทิงศิลป์พี่น้องและเพิ่นก็เลยได้มีการออกมาโพสต์นะคะในแฟนเพจดาบสประถมบันเทิงศิลป์นะคะเพิ่นโพสต์ว่าจั่งใดถือว่าเพิ่นบ่ทนพี่น้องนะคะเพิ่นโพสต์ว่านะคะมันจบไปแล้วชนะก็คือชนะมันไม่ใช่แค่โหวตอย่างเดียวแต่บวกกับฐานแฟนคลับโซเชียลใครแฟนคลับโซเชียลเยอะก็ชนะไปบ่ต้องโซกันครับพี่น้องนี่เป็นจั่งใดพอตั้งแต่ทางด้านคุณพ่อดาบสเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้นะคะทางด้าน เอฟ ซี หลากหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าจั่งใดนะคะเดี๋ยวสิอ่านสู่พี่น้องฟังนะคะนี่ผู้นี้เพิ่นคอมเมนต์นะคะว่าเนี่ย เอฟ ซี บ่จบติพอต้องแข่งบ่พากันโหวตแข่งแล้วมาจมมาจมทีหลังนะคะนี่นะส่วนมากอะอ่าเพิ่นพากันมาเป็นหยังคือบ่โหวตตั้งแต่ทีแรกสำหรับศิลปินที่ท่านชื่นชอบนะคะทำไมถึงไม่พากันโหวตตั้งแต่ตอนที่เพิ่นกำลังแข่งขันอยู่นะคะสำหรับศิลปินที่ท่านชื่นชอบเป็นหยังคือบ่พากันไปโหวตนะคะแล้วบัดนี้พอตั้งแต่ศิลปินที่เจ้าของชื่นชอบบ่ชนะผลโหวตนะคะบ่ได้เป็นแชมป์แล้วเพิ่นก็มาพากันมาว่ามาติมาจมให้ทีหลังนะคะว่าจั่งซั้นจั่งซี้นะคะแล้วก็สำหรับคุณอ๊อฟสุรพลนี่เรียกได้ว่าหลายๆคนพี่น้องเขาไปคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันมาเพิ่นเหมาะสมที่สุดแล้วกับการเป็นหมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยพี่น้องเป็นหยังว่าติ มันไม่ใช่เพียงแค่ฐานแฟนคลับพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นว่า เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งหลายบ่แม่น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงหลายแล้วคุณอ๊อฟสุรพลจะได้แชมป์พี่น้องมันต้องขึ้นอยู่กับความสามารถด้วยนะคะสำหรับคุณอ๊อฟสุรพลบ่ว่าสิเป็นลีลาการฟ้อนหรือว่าสิเป็นลีลาการรำหรือว่าสิเป็นการร้องของเพิ่นน้ำเสียงของเพิ่นนี่เป็นเอกลักษณ์มากๆนะคะแล้วก็หลายๆคนว่าถือว่าเป็นตัวเต็งตั้งแต่มื้อแรกพี่น้องถือว่าเป็นตัวเต็งเลยตั้งแต่ที่ก้าวขามาอยู่ในหมอลำไอดอลนะคะหลายๆคนก็ว่าถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองตั้งแต่มื้อแรกที่เพิ่นได้ตัดสินใจมาแข่งขันพี่น้องและเป็นจั่งใดแน่ค่ะพอตั้งแต่เพิ่นได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยนะคะ เอฟ ซี หลากหลายคนก็พากันโจมตีเพิ่นก็พากันฮือฮาก็พากันว่าให้คุณอ๊อฟสุรพลนะคะว่าไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ไม่เหมาะสมกับการเป็น แชมป์หมอลำไอดอลเพราะว่าอ่า เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายก็เลยเฮ็ดให้คุณอ๊อฟสุรพลนี่ได้แชมป์ไปพี่น้องแอดมินก็มองว่าคันห้า คันห้ามาว่าให้จั่งซี้แล้วทำไมตั้งแต่ตอนที่แข่งขันทำไมคุณถึงไม่โหวตให้สำหรับศิลปินที่ท่านชื่นชอบตั้งแต่แรกคันโหวตอีหลีพี่น้องคันโหวตให้อีหลีนี่ว่ากันว่าสำหรับอ่าการเปิดโหวตนี่มันเปิดโหวตได้ทั่วประเทศไทยพี่น้องอ่ามันกะอ่าถือว่ามีโอกาสยากมากๆที่คุณอ๊อฟสุรพลจะได้เป็นแชมป์ถือว่ามีโอกาสยากมากๆพี่น้องแล้วก็สำหรับศิลปินคนอื่นที่ว่ามาร่วมแข่งขันในรายการก็มีโอกาสหลายคือกันพี่น้องหากคันห้ามี เอฟ ซี เยอะนะถ้ามี เอฟ ซี เยอะนะแล้วก็มีคนชื่นชอบได้โตศิลปินหลายเชื่อโลดพี่น้องนะว่าจะมีคนเข้าไปโหวตให้ศิลปินคนนั้นหลายนะแล้วก็สิได้เป็นแชมป์แต่ว่าสำหรับคุณอ๊อฟสุรพลถือได้ว่ามี เอฟ ซี เยอะนะมีคนฮักหลายนะหลายคนมองเห็นถึงความสามารถของเพิ่นก็เลยพากันแห่มาโหวตให้คุณอ๊อฟสุรพลจนได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยพี่น้องเพราะฉะนั้นแอดมินมองว่าบ่เป็นตาเอามาโซกันนะคะเพิ่นได้ไปแล้วก็นี่ล่ะเพิ่นก็ถือว่าเหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้วนะคะมันก็ถือว่าเป็นตาจบไปตะโดนแล้วพี่น้องส่วนคุณพ่อดาบสเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์ในลักษณะแบบนี้พี่น้องนะคะถือได้ว่า ถือได้ว่านะเพิ่นออกมาโพสต์ปกป้องนะสำหรับศิลปินนะพี่น้องเนาะนะคะนี่ถือว่าเป็นการโพสต์ที่ถูกต้องมากๆแล้วกันหลายๆคนก็พากันเห็นด้วยกับทางด้านพ่อดาบสแห่งวงประถมบันเทิงศิลป์นะคะแล้วก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปเบิ่งคอมเมนต์นะคะว่าส่วนมากนี่ เขามาคอมเมนต์ว่าจั่งใดแน่นะพี่น้องเนาะนะคะนี่ผู้นี้ว่า คนประกวดเขาก็วางแผนมานะคะว่าตั้งแต่ตอนแรกนี่เขาต้องเลือกอยู่วงใดที่มีฐานแฟนคลับมากๆที่มีผู้นำทีมงานเก่งออนไลน์บวกกับฐานแฟนคลับของเขาออกฉันก็คิดตั้งแต่แรกแล้วว่าเขาจะได้ด้วยน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ด้วยพี่น้องนี่ผู้นี้ว่าเสียงดีทุกคนครับการแข่งขันต้องมีแพ้มีชนะใครได้ก็ถือว่าสุดยอดปีนี้ถือว่าเหมาะสมแอนโทเนียก็ได้ ก็ได้แค่ครองแต่เราก็ดีใจกับนางพี่น้องนี่นะนี่ผู้นี้ก็ว่าชนะก็คือชนะไม่ต้องโวยวายเวลาโหวตทำไมทำไมไม่ไปโหวตพอผลออกมาพากันฮ้องนะชนะหรือแพ้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับถูกต้องค่ะมันคือการตลาดออนไลน์นะคะนี่ผู้นี้ก็ว่าพ่อบ่ถูกแล้วจ้านะคะ แม่นครับพ่อ ไปนำประถมปังที่สุดนะคะอ่านี่ผู้นี้ก็ว่าอ่า แต่แต่คนที่ได้ก็เหมาะสมครับเขาเก่งจริงพูดอย่างเป็นทางการจากใจ เอฟ ซี ทุกวงทุกคณะค่ะ แฟนคลับโซเชียลเยอะก็มีส่วนนะคะแต่ที่ได้ก็เหมาะสมกับตำแหน่งเสียงดีร้องดีน้องเหมาะสมแล้วค่ะที่ได้เป็นที่หนึ่งมาที่ได้ที่หนึ่งมาครองค่ะ เขาก็ชนะอีหลีนั่นละนะคะ น้องเขาร้องน้องเขาร้องดีบ่เกี่ยวกับแฟนคลับดอกเปิดใจแน่เงือดหลายนะคะอ่านี่ผู้นี้ก็ว่าทั้งสี่คนใครก็ได้ครับผ่านมาถึงตรงนี้ใครก็ได้เหมาะสมหมดละครับส่วนการโหวตก็ต้องใช้เงินด้วยครับนะคะ เอฟ ซี เขารัก เขาพร้อมจ่ายมันเป็นการแข่งขันไม่ใช่ร้องประกวดทุกวงการ การก็ทุกวงการก็แบบนี้ละครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งรักเคารพ การตัดสินใจของคุณพ่อดาบสนะคะรักคุณพ่อดาบสคือเก่านะคะนี่นะหลายๆคนเขามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะเห็นด้วยกับทางด้านคุณพ่อดาบสนะคะแล้วก็เขามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านี่ล่ะเหมาะสมแล้วสำหรับคุณอ๊อฟสุรพลเพราะว่าสิเป็นในด้านร้องลำฟ้อนนะคะทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องนะคะถือว่านี่เพื่อนพากันว่าสำหรับสี่คนที่ได้มาถึงจุดจุดนี้ถือว่าเก่งทุกคนแล้วก็เหมาะสมทุกคนผู้ใดได้ไปก็ดีใจนำผู้ใดได้ไปก็ถือว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะคะแล้วก็นี่ล่ะ สำหรับคุณอ๊อฟสุรพลก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่หลายๆคนก็ว่าเพิ่นถึงแม้ว่าสิพ้อกับดราม่าพี่น้องแต่ว่าแอดมินมองว่าเพิ่นก็เสียหน้าที่ของเพิ่นออกมาให้เราได้รับชมรับฟังแบบเต็มที่แบบ perfect ที่สุดนะคะแล้วก็นี่ล่ะถือว่าเป็น หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทยที่หลายๆคนพากันว่านี่ล่ะ บ่มีผู้ใดเหมาะสมไปกว่านี้แล้วพี่น้องนะคะถือว่า นี่ล่ะทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี หลากหลายคนเพิ่นพากันเห็นถึงความสามารถเล็งเห็นถึงความสามารถของ คนคนนี้นะคะก็เลยได้พากันแห่โหวตร่วมโหวตนะคะสำหรับคนที่ว่าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องนะคะก็ รอบหน้ายังมีใหม่นะคะนั่นล่ะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้สำหรับสู่ผู้สุคนสำหรับเรื่องนี้ก็จบไปนะพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังสำนี้สักก่อนเนาะค่ะก็ก็มาสวัสดีค่ะ